เอาละก็สวัสดีทุกคนกันด้วยฮะ <laughs> พามาไถนาเหมือนพามาเบิ่ง เซียนตะเชฟตะเขาไถนา อยู่ป่าอ้อยที่เดิมฮะ นี่ป่าอ้อยที่เขา มาปลูกตอนนั้น เออกระหึ่มแต่ว่า บักอยู่ทั้งรถก็อยู่เด้อ <laughs> บักน้อยๆ <laughs> ก่อหลังคารถอยู่ พาไปเบิ่งพาไปเบิ่งใกล้ๆ คลิปนี้ถ้าเสียงแตกก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผมใส่ไอ้แนวอัดเสียงเอาคลิปนี้ พอเสียงอยู่กล้องเริ่มอือๆอาๆแล้วครับ เสียงอยู่กล้องเริ่มบ่ชัดเจ๋วแล้ว โอ้ยแป๊บเดียวให้ยาวๆจังซี้ ผ่านอะไรผ่านหา ผ่านหาหรือผ่านหกวะ เดี๋ยวบ่เห็น เบิ่งบักน้อยๆใส่หยังไอ้เบิ่งบักน้อยๆ บักน้อยๆมันอยู่เทิงรถ นี่เขาเอิ้นไถคนครับไถขาหญ้า ไถขาหญ้าแล้วก็สิเริ่มว่านเข้ากัน นี่เห็นไหน เยี่ยมเนาะเยี่ยมเนาะ <laughs> บักน้อยๆ อ๋อผ่านหกครับ ผ่านหก นึกว่าผ่านห้า <laughs> สงสัยตาจะลาย อ๋อป่องดงๆนี่ไปขี่ไถ เบิ่งระหว่างผานไถ มันก่อบ่เบิด รถไถใหญ่ ผานมันห่างกันเนาะ ผานมันใหญ่ผานมันห่างกันมันเลยจงระหว่างกลางผานไว้น้อยหนึ่งครับมันไถบ่เบิด เอา เกิดหยังขึ้นอีก โอ้หญ้าหนาแล้ววะ ว่ามันหญ้านาเฮาหนาแล้วหญ้านาไอ้ เชฟตะหนากว่า <laughs> หนาบ่พอแห้งพร้อมครับ แต่ทางใต้อยู่ไอ้ดีอยู่มันทางใต้มันซุ่ม เห็นไหม ดินทางใต้มันซุ่ม โอ้แดดโคตรร้อนเลย เหลือ 4ไร่มั้ง เห็นตาบอกเหลือ4ไร่นี่ทางนี้ไถไปแล้ว ไถหมดแล้ว สิเหลือให้นี่ให้นั่น กับให้พุ่น กับให้นั่น4ไร่พอดี ผานก็ถอดไปกลางให้นา นะครับเดี๋ยวผมพาไปถ่ายมุมสูงกัน ไปดูภาพมุมสูงกันดีกว่า
ฟังว่ะ
<laughs> สูงเลยส่ำนั้นแหละครับมันบ่คือไทยรถไถหน่อย มันไทยรถไถหน่อยมันระยะประชิดสบาย รถไถใหญ่มันแล่นไวโพดคันนี้ เดี๋ยวถามมันมาก่อนเดี๋ยวพาไทยระยะฐานประชิด <laughs> คือยังเขาไทยรถไถสม ข้าวเดียวนึง อันนี้หาแต่ไถแต่หาแต่ลงไถแป๊บเดียวแล้วล่ะ เดี๋ยวอีกฝั่งละรอบ อีกฝั่งละรอบก็แล้วแล้ว โอ้ดินงามดีเว้ยดินข้นดีเว้ย มันบ่เป็นขี้ไถใหญ่คือยังพวกเป็นนาน้ำนาตมหมู่นั้นเพิ่นแห้งมาเป็นขี้ไถใหญ่ครับขี้ไถแข็ง หมู่นี้มันดินละเอียดครับไถขึ้นมามันก็เป็นขี้ไถอ่อนเลยเป็นดินร่วนไปเลย เก็บหัวหน้า งงเงงงงเงงกันอยู่ บักน้อยๆอยู่เทิงรถก็อยู่เลยเดี๋ยวผมพาถ่ายบักน้อยๆ อ๋อเบิ่งบักน้อยๆเบิ่งบักน้อยๆ บักน้อยๆก่อรถดีเลยวะ <laughs> ไปเดี๋ยวเรา ย่างถ่ายให้พุ่นดีกว่าอันนี้ก็สิอีกรอบนึงมั้ง อีกฝั่งละรอบ ก็สิแล้วแล้วให้นี่ ว้า มันมีแต่หญ้า หญ้าหลายครับทางนี้ ย่างไปย่างมาอยู่นี่บ่มีคลิปสิถ่าย <laughs> ไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วฮะ เดี๋ยวได้มาเบิ่งรถไถนาเราพานั่งเบิ่งรถไถ <laughs> เบิ่งบักน้อยๆมันก็ล้อรถไถไปอยู่นี่ มาละมาละ นั่งถ่ายเบิ่งคักๆดู แดดโคตรร้อนเลย ร้อนแบบร้อนมากเลยแดด ร้อนร้อน เป็นได เยี่ยมด้วย โอ้ย โอ้ผ่านเข่าดีอะ หัวหญ้าขึ้นดีครับ ก็น่าจะอีกรอบนึงมั้ง ก็น่าจะเข้าหัวคู แก่คูอีกรอบนึง นะครับ ให้นี่ไถแล้วแล้ว <laughs> อันนี้ ไหนเหลือให้นี่ให้ที่3กำลังไถอยู่นี่ ให้เบิ่งกัน ไอ้ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกมาเบิ่งน้องเพื่อน้องมันหิวนอนอยู่เทิงรถ <laughs> มันสิตกรถ <laughs> พิสูจน์เบิ่งมันก่อน คือจั่งมันหิวนอนเนี่ยมันนั่งอยู่เทิงรถ โอ้ลมแฮงลมแฮง ก็มีแต่เสียงลมก็ขออภัยเด้อครับ โอ้คันคายว่ะ มีแต่หญ้าคามีแต่หญ้าหนามโอ้ นี่ไอ้ใบไอ้นี่ ดีดี อันยามแต่มันหดไหมครับยามแต่ใบมันหด Jesus แต่มันมีหนาม หิวนอนวะ มันหิวนอนวะ หิวนอนวะบอกนั่น ย่านมันหลับ ย่านมันหลับ จับดีๆนะ <laughs> โอ้มีแต่น้ำแต่ว่า ย่างไปบ่ได้เลย กำลังเก็บมุมกู เก็บมุมเก็บมุม สิเหลืออีก2ไฮ่ เหลืออีกไฮ่หนึ่ง เหลือไฮ่หรือ2ไฮ่นี่แหละ <laughs> ไฮ่นี่แมนบ่วุ้นไฮ่ น่าจะแมนนะ ไฮ่น้อยๆ จวดจัดเลยว่าไถนาไหม เออ ดีดดีวะ โอ้อากาศเย็นดีมาก อากาศดีครับอากาศดี ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ อีก2ไร่ ละมั้ง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนขามคู่ครับ ไร่นี้แล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายตอนขามคู่ไป นี่ครับไถแล้วแล้ว รอบสุดท้ายแล้วนี่ สิได้ข้ามไปให้ได้เนาะนี่สิมาให้นี่บ่บุ รอลุ้นครับ <laughs> เกียรติผมขอบคู่นะครับ เกียรติผมเหลี่ยมครับมันไถบ่ได้หมองเหลี่ยมหมองมุม เราต้องเอาดินมาถมมุม เพราะสัญญามันเกิด ไปแล้วข้ามคูแล้วเว้ย นี่ ไปเริ่มต้นให้ไหม <laughs> โอ้ให้นี่ให้หน่อยๆนึง มันก็สิยากแต่น้ำเข้ามุมนี่แหละ แป๊บเดียวก็สุดแป๊บเดียวก็สุด คันไถรถไถใหญ่รถไถหยังก็ซ้ำครับมักให้ยาวๆครับย่างแล่นยาวๆเลย มันค่อยบ่ได้เลี้ยวดูครับ โอ้ฟ้าครึมๆว่ะคือฝนสิตกนี่แหละ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ดันดีวะ ดันดินดีเลย ไป คลิปมันสิโดนโพดเดี๋ยวผมถ่า มันไถแล้วพุ่นล่ะ ถ้ามันไถแล้วค่อยไปถ่ายตอนมันขึ้นไปเทิงเถียงนาพุ่นล่ะครับ ไปเจอกันใหม่ครับ ผมย่างขึ้นมาเถียงนาแล้วตอนนี้รถไถไถแล้วแล้วครับ พุ่นล่ะ มันขี่อ้อมถนนใหญ่มา สิมาเข้าทางเข้านาครับ ก็สิเหลือแค่นี้ตั่ว <laughs> สิมาไถให้นี่ต่อตัว ไถบ่บุ ให้อ้อยที่เฮามาไถปลูก ที่เฮามาปลูกอ้อยรอบนั้นใหญ่งามแล้วครับท่วมหัวแล้ว ตั้งแต่คลิปก่อนๆคลิปแต่ก่อนปีใหม่แต่ก่อนพุ่นล่ะคลิปแต่โดนแล้วครับคลิปปลูกอ้อยคลิปนี้ โอ้บังกัด เป็นเด็กก่อรถดีเลย รถไถเข้ามาละรถไถเข้ามาละ ไปดูกัน ดูคนซ้อนท้ายกัน นั่งดีเลย <laughs> ยกล้อเด้อ <laughs> โอ้ฝนกำลังลิน ฝนลิ้นเสย ฝนตกเสย รีวิวผ่าน <laughs> ผ่าน6ลงมาแม่ ลงมาเถอะแม่ กัด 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 ลงมาแม่ <laughs> ติดรถตัวติดรถอ่อนก้อนตัว แล้วยันบอกกัดตัวนี้
โอ้ไทยแล้วก็ลิ้นนาของแท้ดีอะ
<laughs> โอ้หัวใจแง้มตกด้วยล่ะ ให้นี่ว่าอะไร
เออเลี้ยงงัว
เดี๋ยวโอ้มีงูให้เลี้ยงอยู่เว้ย ลงมาแม่หำ โอ้ติดรถอ่อนก่อนแล้วตัวนี้ แฟนฝนตก เมื่อยปะครับใส่น้ำเมื่อยปะ <laughs> ตีกูยัง ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย